สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone เม็ดอม My Septic My Basin สิงจากเรคเตอร์ฟาร์มา
เราเอาตุ๊กตากับกุญแจห้องเมื่อคืนอะ
อืม ห้องน่าอยู่จังเลยอะท็อป เออ <coughs> นี่ รู้ไหมว่าที่พี่ถ่อมาถึงที่เนี่ยเพราะว่าเรื่องอะไร
ไม่รู้ครับ
<coughs> หนังที่เธอสองคนไป cast น่ะผู้กำกับเขาเลือกเธอสองคนนะจ๊ะ
เฮ้ย พี่ตุ๋ย
จริงเหรอพี่ เออจริงสิอ๋อนี่แต่อย่าลืมในสัญญานะจ๊ะว่าระหว่างการถ่ายทำเนี่ยทีมงานเขาจะโปรโมทว่าเธอสองคนเป็นคู่จิ้นที่แอบรักกันนอกจอจริงๆ <laughs> อุ๊ยแต่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรมั้งเพราะว่าเธอสองคนเนี่ยเล่นเนียนซะจนผู้กำกับเนี่ยเขาคิดเลยนะว่าเป็นคู่รักกันจริงๆอ่ะ
เรื่องนี้ไอ้ตี้รู้ยังอะพี่
ก็รู้แล้วนะ
มันจะโอเคเหรอพี่ทำขนาดเนี้ย
เฮ้ยโอเคดีก็ตอนที่พี่บอกมันไม่เห็นมันว่าอะไรเลย ทำไมอ่ะ อ๋ออยากได้เล่นหนังใหญ่แล้วอ่ะ
สวัสดีครับผมท็อปนะครับวันนี้อยู่กันที่คอนโดท็อปนะครับที่สำคัญวันนี้มีแขกพิเศษมาหาที่ห้องครับจะเป็นใครตามเข้ามาเลยครับตามเข้ามาเลยตามเข้ามาเลยลุ้นกันครับเป็นใคร นี่ครับผมแทนแทนแทนมาน้องตี้เองครับ
อ้าวพี่ไลฟ์อยู่เหรอ
มาทักทายหน่อย
เออ ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> วันนี้ก็ขอมาอ่านบทที่ห้องพี่ท็อปหน่อยนะครับ
มาทำอะไรครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม
<laughs> อืม
ทำร่วมกันอีกเยอะแยะอยากให้เพื่อนๆติดตามมานะครับ
ใช่เลย
อยู่กันยาวๆนะครับผม
วู้มาพี่อ่านบทก่อน
มาลุยลุยลุย
มา
เมื่อกี้แอบเห็นนะครับน้องตี้เริ่มเหนื่อยแล้วฮะ <laughs> ง่วงแล้วด้วยฮะ ยังไงวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนดีกว่าครับพักผ่อนแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝันดีจ้ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ๊ยตายแล้วเกือบกลายเป็นผีซ่อนตู้แล้วฉันหายใจเกือบไม่ออกแน่
แล้วจะเข้าไปในตู้ทำไมล่ะพี่
เอาก็ตะกี้ในสคริปต์แกบอกว่าแกจะเดินกันทั่วห้องอ่ะจะให้ฉันไปอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยนี่แต่ตะกี้เท่าที่ฉันฟังดูเนี่ยนะแกสองคนน่ะเล่นดีดีอ่ะตายแล้วฉันสบายใจแล้วฉันกลับกันนะบ๊ายบายไปละ
ผมกลับก่อนนะพี่ หมดหน้าที่ผมละ
เฮ้ย จะไปไหนเนี่ย
กลับบ้านนี่พี่
เฮ้ย นี่มันก็ดึกแล้ว นอนเนี่ยแหละ นอนเนี่ยไป เดี๋ยวกูไปนอนข้างนอก ครับมาแล้วครับ พี่ตุ๋ย มีอะไรแต่เช้าพี่
เช้าอะไรเลยยะนี่มันจะบ่ายอยู่แล้วเห็นข่าวหรือยัง
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อย่างนี้ก็ได้
ซวง
อะไร
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ทำอะไร
ครั้งที่แล้วก็มาปวดท็อปในไลฟ์ครั้งนึงแล้วนะ
แล้วไง มันก็ตั้งนานแล้วป่ะ ตอนนี้ก็ดังสมใจแล้วนี่
ก็เลยต้องมาแชร์รูปพวกนี้ใช่ไหม ใช่ไหม มาคุยกันหน่อยดิ
โอ๊ย
ใจเย็น ขอคุยกับมิวก่อนไอ้แจ็คไป
ถ้าโซบอกว่าโซไม่ได้ทำท็อปจะเชื่อป่ะ
ไม่เชื่อ เพราะว่าคนที่มีรูปเนี่ย ก็มีแค่ซวงกับท็อป
คบกันทำไมไม่เชื่อใจกันบ้างอะ
ท็อปเคยเชื่อใจซวง แต่ตอนเนี้ย ไม่ละ
ถ้างั้นก็เลิกคบกันเลยป่ะซวงก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ยคบกันแล้วคอยมาหลบๆซ่อนๆไม่ให้ใครรู้อะ
ซวงไม่เข้าใจท็อปหรอก เพราะว่าซวงไม่เคยพยายามอะไรเลยไง ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมด แต่ท็อปอะดิ ท็อปพยายามแค่ไหนซวงก็รู้ ซวงก็ทำมันพัง
พี่ท็อป
นั่นไง แฟนตัวจริงท็อปมาละ
พี่ตุ๋ยโทรมาพี่
งานเราโดน cancel ใช่ปะ
ครับ พี่ท็อป
เฮ้ย อย่าเพิ่งมาพูดอะไรตอนนี้เลย
เป็นผู้ชายแท้ๆจะไม่ว่า นี่สร้างกระแสให้หนังดัง เสียดายคิดว่าชอบกันจริงๆ สงสารซวงเป็นแฟนไหนคนรู้ไม่ได้ ใครเป็นคนแฉ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนอื่นหรอก บางเรื่องอ่ะ ก็ไม่ควรยืดเยื้อ ผมไม่รู้ว่าผมคิดกับพี่แบบไหนอยู่อะ
มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ